ชีวิตสามฤดู สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดฟันตอนอายุใกล้ สี่สิบ อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วคือเราไปขอจัดฟันที่คลินิกแห่งหนึ่งแล้วโดนปฏิเสธมาว่าจัดไม่ได้เพราะว่าอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับ แต่ก็ดีนะครับ คือคลินิกแห่งนั้นเขาก็ยังแนะนำให้ผมไปอีกที่หนึ่งที่ซึ่งเขาอาจจะรับจัดให้ก็ได้ครับ ผมก็ไปอีกที่หนึ่งก็โอเคครับ คลินิกอีกที่หนึ่งก็คุณหมอใจดีครับ ก็สัมภาษณ์เบื้องต้นว่าเป็นอะไรมาทำไมถึงอยากจัดฟันนู่นนี่นั่นโน่น ซึ่งอย่างประสบการณ์เนี่ยผมมาเคยจัดฟันมาแล้ว ก็จะมีความรู้เบื้องต้นว่าก่อนที่เราจะจัดฟันอ่ะเราจะต้องทำการเช็คฟันตรวจสุขภาพฟันเราให้หมดเบื้องต้น คือขูดหินปูน ถ้าผุอุด ถ้ารากฟัน ถ้าผุจนถึงทะลุไปถึงรากฟันก็ต้องรักษารากฟันประมาณนั้นครับ ก็คือต้องให้ฟันแบบอยู่ในภาวะที่เซฟที่สุด คือหลังจาก <coughs> ผมมาทำเรียบร้อยแล้ว ทั้งขูดหินปูน ผุก็อุด เคลือบฟลูออไรด์เพื่อให้ฟันแข็งแรง เราก็มั่นใจแล้วว่าจัดได้แน่นอน ปุ๊บ นอนเตียงปุ๊บ คุณหมออ้าปาก อ้าปากปุ๊บ คุณหมอก็ เอ๊ะ ทำไมฟัน ตรงนี้มันถึงห่าง เราก็บอกหมอไป เยอะครับ เยอะ ว่า เอ้ย อาจจะเป็นเพราะรีเทนเนอร์ อะไรเงี้ยครับ แต่หมอบอกไม่ใช่นะ มันอาจจะเกี่ยวกับเหงือกกับฟันตรงเนี้ยของคุณอาจจะมีปัญหา ก็คือให้ผมอะไปรักษาเหงือก เพราะเหงือกนะอาจจะอักเสบ ก็ลองไปรักษาที่โรงพยาบาลไทยที่เชียงรายครับ โรงพยาบาลของรัฐบาล ไปแผนกทำฟัน ไปเอ็กซเรย์ปุ๊บ โอ้โห งานงอกครับ เพราะมันไม่ใช่มีแค่ซี่นี้นะครับที่เหงือกมันอักเสบครับ ซี่นี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือเหมือนซี่เนี้ยก่อนจัดครั้งแรกคือมันผุอยู่แล้ว แล้วก็ไปอุด แล้วทีนี้ไปเอ็กซเรย์เจอมันเป็นจุดดำๆอะครับ รอบรากฟันใหญ่นะครับ ประมาณแบบปลายนิ้วก้อยเลยครับ คือหมอเขาบอกว่าเนี่ย ฟันอะมันผุเข้าไปจนถึงรากฟันคือกินรากฟันหมดแล้ว แล้วคือมันอักเสบด้วย คือเหมือนกับมันกินกระดูกอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ผมก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจตอนนั้นกำลังช็อก <coughs> คุณหมอบอกว่าเนี่ยต้องรักษานะ อย่างน้อยก็ สองสาม ครั้ง หรืออาจจะสี่ครั้ง เพราะเคสของคุณคือมันกินเข้าไปเยอะ เราก็โห เอาละ ถ้าคือยังไงครับ สามสี่ ครั้งของโรงพยาบาลรัฐนี่คือแบบครั้งละเดือนละครั้งอะครับ ก็อีกประมาณ สามสี่ เดือนนะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ก็ตกปากรับคำคุณหมอนะครับ เพราะว่านี่ก็เพิ่งไปมาได้สองครั้ง ครั้งที่สองคุณหมอบอกว่าไอ้ส่วนที่มันที่มันเป็นหนองที่มันกินเข้าไปกินกระดูกเข้าไปเนี่ย มันยังมันยังไม่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือก็ลองใส่ไม่รู้ใส่ยาอะไรแต่รู้สึกว่าตอนที่คุณหมอทำฟันคือแบบมันมีส่วนบางส่วนที่ยามันลงมาโดนลิ้นครับแบบขมคอครับเกือบอ้วก <chuckles> หมอ suction ไม่ทัน <coughs> แล้วก็อีกเดือนถัดมาซี่นี้ครับ คุณหมอตอนแรกคุณหมอก็ถามนะครับว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นข้างเดียวจริงๆน่าจะเป็นซ้ายและขวาถูกไหมครับหมอถามว่าเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าหรือว่ายังไงไอ้เราก็ไม่เคยครับไม่เคยเอาปากไปจูบเท้าใครหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเอาหน้าไปวัดพื้นถูกไหมครับแล้วคุยไปคุยมาก็บอกหมอว่าแต่สิบปีแล้วอะเคยจัดฟันนะคุณหมอก็ถึงบางอ้อเลยครับว่ามันอาจจะเกิดจากการจัดฟันของเราคือเหมือนกับเป็นการเหนี่ยวกังรั้งให้ฟันแบบมันเคลื่อนตัวถูกไหมครับประมาณนี้ครับที่หมออธิบายครับวิธีการของคุณหมอก็คือ <chuckles> ผมได้คิวสุดท้ายของรอบเช้าแล้วก็เหลืออีกสิบห้านาทีจะเที่ยงแล้วคือหมอจะต้องเบรกแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปถึงปุ๊บหมอให้ขึ้นเตียงยังไม่ทันจะอะไรหมอว่าฉีดยานะอ้าปากยังไม่ทันสุดครับคุณหมอแทงเข็มมาครับโอ้โหผมที่นับได้คร่าวๆคือห้าเข็มแล้วมีบางเข็มมันก็คาเหงือกอยู่เหมือนกับอะไรสักอย่างหมดคุณหมอก็บอกว่าเอาผู้ช่วยเร็วหน่อยเดี๋ยวคนไข้เจ็บ <chuckles> คุณหมอไม่ต้องเรียกแล้วชาแล้ว <chuckles> ไม่ได้ชาเพราะยานะครับชาเพราะไอ้เข็มที่มันทะลวงไปนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับพอยาชาออกฤทธิ์ปุ๊บผมว่ายังไม่ออกฤทธิ์ด้วยซ้ำนะแกก็ทำอะไรไม่รู้ครับแต่ผมรู้สึกว่าต้องเปิดเหงือกแน่เลยแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนคล้ายๆตะไบอะครับไปตะไบอะไรตรงโคนรากโคนฟันอันนี้สักอย่างสะเทือนทั้งหัวครับแต่ก็ผ่านมันมาได้แล้วครับก็เดี๋ยวก็รอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง <chuckles>